No estaba preguntando.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องน้องออมกันนะคะทุกคน แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์กับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันสงกรานต์ แล้วเราไปเข้ากันเลยนะคะ เราจะมาเล่นแมปการอยู่รอดของภัยพิบัติตามธรรมชาตินะคะทุกคนไปเล่นกันเลย
ตอนนี้มันก็ให้กดพร้อมนะคะทุกคนแล้วก็กดเลย
นี่มีอันนี้ด้วยยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย อ่ะ เริ่มเลย นี่ เออ ไม่ให้ทำอะไร อ๋ออ๋ออ๋อเขากำลังเอา ชื่ออะ โอ้ my god มันสามารถตกได้เหรอ ทำไมเราไม่รู้เลย แสดงว่ามันบั๊กนะคะ เมื่อกี้นี้มันบั๊กนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กระจกยังไม่โหลดเลย เอ้ยไม่ใช่สิ มันอยู่ข้างบน ใช่ มันอยู่ข้างบนลืมไปเลย ผัดไปเรนโบว์ ไหน อะไรอ่ะนี่เครื่องอะไร อุ้ยเราไปกันเลยค่ะ เอาชีวิตอยู่รอดนะคะ เราว่านะ ถ้าแบบว่า เพื่อน ทำไมเราตาย เอา เพื่อน ทำไมเราเป็นอย่างนี้ล่ะ เพื่อนเราจะขึ้นเข้าใจไหม โอเค เราขึ้นได้แล้ว เราไปลุยกันเลยค่ะ น่าจะเป็นแมปที่สึนามิมาหรือเปล่านะ น่าจะเป็นสึนามิมั้งนะ ตอนนี้เลือดเหลือน้อยมาก อ่ะ คำเตือนภัยพิบัติ ไวรัสร้ายแรงหลีกเลี่ยงฝูงชน เอ๊ะ อ๋อ แสดงว่า เฮ้ย โคตรดีเลยอะ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวไง โคตรดี ดีมากเวอร์ ไม่รู้จะติดเชื้อโรคไปด้วยไหมตอนเนี้ย เพื่อนน่าจะติดไปแล้วมั้ง เพื่อนที่มีคนเยอะๆ ที่ไปกันเยอะๆ นั่นแหละที่เราเห็นนะ ขึ้นไปแล้วไม่รอเราเลย สุดท้ายแล้วก็แบบไม่ติดอ่ะ โอ้โห เราไม่น่าขึ้นไปตรงที่คนเยอะๆเลย โอ้โห เกือบไปแล้วล่ะ เอาเริ่มเลย มันจะเป็นภัยพิบัติต่างๆนะคะ มีทั้งไวรัสด้วย แล้วไม่รู้หรอกมันจะมีอย่างอื่นไหม แล้วก็เล่นไปก่อนนะ อ่าแล้วมันจะ มันจะจบตอนไหน รอตั้งนานแล้วทำไมไม่จบสักที เพื่อนตาย เพื่อนตกลงมาตาย งงมาก อ่า แล้วก็ติดอยู่ในนี้นานมาก แล้วนะ เราจะไม่รู้เราจะทำอะไรดี เราจะวิ่งอยู่นี้ไม่ได้นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเราเราไอเหรอ หรือว่ายังไงอ่ะเอออ่าฮะ เราไอเหรอ ใครอ่ะ อุ้ยมีเราด้วย ดีใจอ่ะ ดีใจว่า อุ้ยอันนั้นเชื้อโรคหรือเปล่านะ เชื้อโรคแน่ๆเลย ลงไปได้ไหมอ่ะลงไปลงไป เอาแล้วเอิม เดี๋ยวแค่เราสองคนเหรอเพื่อน อันนี้ไงมาแล้ว Party Palace Party Palace ต้องไปไหนอะเพื่อน เพื่อนขึ้นไปไหน อ๋อ เราจะขึ้นไปบนนั้นกันนะเพื่อน ไปกันเลยไปสูงสุดเลยนะ อ่ะฮะ ไปเลยค่ะ ลุยค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็น Party Palace คืออะไรไม่ไม่รู้นะคะทุกคน มันคืออะไรไม่รู้ เพื่อนเร็วๆสิรีบขึ้น อ๋อ อ๋อ มันให้ขึ้น มันให้ขึ้นไป อ๋ออ๋อเราเข้าใจแล้ว อ๋อคืออะไรอ่ะ มัน เพื่อนไม่อยู่ ทำไมเราอยู่ข้างบนหมดเลย ทำไมเราอยู่คนเดียว ข้างบนคนเดียว เดียวดาย อุ้ยเกือบตกแล้วค่ะเกือบตกแล้วค่ะ เอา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  ตายเลย แล้วคือแบบว่า เราไปอยู่บนดาดฟ้าเลยนะ ไปทางไหนล่ะเพื่อน เพื่อนอยู่ทางไหน อ๋อเราจะตายนะคะเพราะเราตกลงมาตาย เพื่อน อยู่ทางนู้นนะคะ ทางนู้นเลย เออ เพื่อนไปไหนกันหมดเพื่อนตายหมดแล้ว ตรงที่มีนักกระโดดอยู่ข้างในดีกว่านะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ลงมา เพราะว่าเราลงไป ลงไปสลบสุดแล้วค่ะแล้วเราก็ นะคะ นี่ เอ๊ะทำไมเพื่อนเป็นอย่างนี้อ่ะ เพื่อนเป็นอะไร ทำไมตัวเพื่อนเป็นแบบนี้อ๋อเราเข้าใจเพราะว่าเขาเป็นนี่ไม่ใช่สอนที่ ที่สอนทำตัวแบบนี้ไง เราเคยเห็นอยู่นะ โอเคไปกันเลย ไปดูเพื่อนกันต่อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นะคะมันบอกว่าแผนที่ต่ ไปเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นไปเลยค่ะ สำนักงานก็คือผู้สร้าง Roblox นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะฮะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ อ่ะ มันสูงมากค่ะ ถ้าเราตกลงไปเราตายแน่นอนค่ะ เอ๊ะ เอาเพื่อน ให้อันเอิมตึกนี้แบบว่าสูงมากค่ะ แบบนี้มันแปลกๆนะ เพราะว่าแบบมันแบบ เพื่อนแบบแค่เดินชนเราเราก็แบบกิ้งแล้วอ่ะ เรามาเป็นผู้สร้าง Roblox กันดีกว่าค่ะ เอาทำไมมันนั่งไม่ได้อ่ะอ่ะกิน ฝนดาวตกดูท้องฟ้าและหาที่หลบภัย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทุกคนมันใช่ฝนดาวตกไหมอ่ะ มันคือ อุ๊ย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 ทุกคนเราตาย เราตาย เราตายเลย อุ๊ยทุกคนเราตายเลย จะเหลือคนไม่มีอ่ะ เพื่อนอยู่ข้างนอกเต็ม วันนี้เรามาเล่นแค่สองสัปดาห์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็บ๊ายบายทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมไปเล่นน้ำกันด้วยนะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคน บ๊ายบาย สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคน ตอนปิดท้ายนะคะทุกคน บ๊ายบาย